Recap แฟนไซน์กับโทมัสก้องครั้งแรก คือแบบดีใจมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะที่แบบว่าได้มีโอกาสไปแฟนไซน์กับโทมัสก้องครั้งแรกนะคะ หลายคนก็อาจจะรู้ว่าเออใหม่เคยไปแฟนไซน์กับโทมัสแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เป็นแฟนไซน์ครั้งที่ 2 แต่ก็คือเป็นครั้งแรกสำหรับแบบงานคู่โทมัสก้องนะคะ ที่แบบได้แฟนไซน์นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะจัด 26 เมษายน ซึ่งถัดจากวันเกิดใหม่มาแค่ 3 วัน ซึ่งใหม่เกิด 23 เมษายนซึ่งเกิดเดือนเดียวกับโทมัสด้วยคือแกแบบมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ คือแบบสิ่งมหัศจรรย์มากๆ คือแบบดีใจมีความสุขมากที่ได้แบบมาแฟนไซน์กับทั้งคู่นะคะ ก็คือจะเล่าตอนช่วงแฟนไซน์เลยละกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเข้าไปปุ๊บใช่ปะโทมัสก้องก็แบบสวัสดีครับเราก็สวัสดีค่ะ แล้วคือเราก็ยื่นชื่อยื่น Post-it ให้เพราะว่าเขาจะให้ Post-it มาใช่ไหมให้เขียนชื่อเราก็เขียนไปว่าแม่ใหม่เป็นภาษาไทยแล้วเราก็ยื่นไป รอบของเราอ่ะได้โทมัสเป็นคนเขียนให้เขียนชื่อให้ใช่ปะแล้วคือเราก็ยื่นไปโทมัสก็กำลังเขียนแล้วน้องก้องก็บอกว่าเป็นไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกดีค่ะ แล้วน้องก็บอกดี <laughs> แล้วคือแบบน่ารักมากแล้วคือพอแบบโทมัสเขียนเสร็จใช่ไหมโทมัสก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วโทมัสก็ถามว่าวันนี้กลับบ้านเลยไหมครับ ในหัวคือแบบโทมัสถามว่าวันนี้กลับบ้านเลยไหมแล้วคือในหัวฉันอะเหมือนมีสองคนในร่างเดียวกันอะคือเข้าใจบ้านในหัวคือแบบวันนี้ลูกถามว่าวันนี้กูกลับบ้านเลยไหม ลูกถามว่าวันนี้กูกลับบ้านเลยไหมแสดงว่ารอบที่แล้วที่เราไปแฟนไซน์กันคือลูกจำเราได้ว่าเออเรามาจากต่างจังหวัดนะเรามาจากกระบี่นะโน่นนี่นั่นคือแบบ เข้าใจไหมลูกจำได้ คือแบบชีวิตนี้ศิลปินไม่ต้องจำเราได้ก็ได้แต่คือถ้าศิลปินจำเราได้ก็คือแบบ ถือว่าเป็นแต้มบุญของติ่งอะนึกออกไหมแล้วคือแบบ แต่ว่าต่อหน้าลูกก็คือ อาจจะกลับพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไฟมันไม่ทัน แล้วลูกก็บอกอ๋อไม่ทันแต่คือแกเข้าใจไหมในหัวคือแบบลูก เข้าใจว่าคือแบบเหมือนไบโพล่าแล้วคือน้องก้องก็บอกว่า safe flight นะครับแล้วก็บอกว่าโอเคค่ะแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยที่นักวิจัยเขาบอกว่าคนหล่อคนน่ารักมักเสียงเล็กเนี่ยจริงหรือเปล่าคิดว่าจริงไหมแล้วโทมัสก้องก็คือเสียงเล็กในทันใดทันทีคือแบบ คือมึงน่ารัก คือโทมัสก้องเหลือตัวแค่นี้แล้วเราก็บอกว่าแล้วต้องร้องเพลงลูกทุ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วโทมัสก็บอก ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น แล้วน้องก็บอกเธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้คือแบบแล้วร้องด้วยความเสียงเล็กแล้วมีลูกคอด้วยคือร้องจนจบฮุกนั้นคือแบบ น่ารักมากแล้วคือแบบด้วยความที่แบบว่าพอจบฮุกนั้นเสร็จแล้วใช่ป่ะโทมัสก็เหมือนจะเล่นมุกกับเราว่าแบบว่าเขาแล้วเคยได้ยินไหมครับที่อะไรสักอย่างว่าเออแล้วที่เขาบอกว่าคนหล่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วคือเวลามันก็ดังซะก่อนว่าติดติดแล้วโทมัสก็โอ้ยไม่เล่นแล้วแล้วคือน้องก้องก็คือแบบ <laughs> แล้วก็ น้องก้องกับฉันคือขำน้องก้องกับฉันคือขำดู <laughs> จะเล่นมุกไม่ได้เล่น Oh my god สงสารลูกมาก <laughs> นั่นแหละค่ะ คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ได้ไฮทัชกับน้องทั้งคู่ด้วยทั้งโทมัสก้องเลย แล้วก็ได้สิทธิ์ถ่ายรูป group photo นะคะ ก็คือเป็น 2 ต่อ 5 ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็งานทุกอย่างก็คือช่วงเล่นเกมเอยอะไรใดๆ คือแบบน่ารักมากๆ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่แบบว่าเออแบบเล่นเกมก็คือสนุกจริงๆ แบบมีความสุขอะแบบได้ดูเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่าขอบคุณมากแบบดีใจมากที่ได้มาเป็นแฟนคลับโทมัสก้อง คือเขาเข้ามาเป็นความสดใสในชีวิตเราเป็นความสุขในชีวิตเราเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะของเราเลย ก็คือแบบดีใจมากๆที่ได้มาเป็นแฟนคลับ แล้วก็จะ support สนับสนุนอย่างนี้เสมอเลย แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ในทุกก้าวของน้องทั้งคู่เลยทั้งโทมัสแล้วก็น้องก้องเลยแบบรักมากมากๆเลยนะรักน้องก้องมากๆเลยนะยังไงก็ช่วยอยู่อย่างนี้ไปนานๆเลยนะช่วยอยู่ให้แม่รักไปนานๆเลยนะแม่ไม่รักมันๆรักน้องก้องที่สุดเลย